ทีนี้มีรายงานข่าวเชิงลึก
ค่ะคือเป็นรายงานข่าวที่เล่าให้ฟังว่ามีความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองที่แสดงท่าทีชัดเจนแล้วเกี่ยวกับร่างกฎหมายลูกหารร้อยหาร500นะคะคือจะมี2พรรคการเมืองใหญ่ที่พร้อมคว่ำองค์ประชุมทำให้องค์ประชุมเนี่ยไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้หนึ่งคือพรรคเพื่อไทยประกาศชัดเจนว่าไม่สังฆกรรมเป็นองค์ประชุมให้แล้วก็มีวุฒิสภาก็คือสวจำนวนหนึ่งอาจจะไม่มาเข้าร่วมการประชุมรัฐสภานะคะและมีรายงานว่ามีแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐมีข่าวมาว่าตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่7สิงหาคมเนี่ยมีแกนนำคนหนึ่งโทรศัพท์หาสสเป็นรายบุคคลคือโทรหาทีละคนเลยนะคะ
ครับ
บอกว่าวันที่10สิงหาคมไม่ต้องไปร่วมประชุมรัฐสภาค่ะอันนี้เป็นรายงานข่าวเชิงลึกส่วนภูมิใจไทยเนี่ยมีรายงานว่ามีการกำชับให้สสเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียงยกเว้นว่าสสบางท่านอาจจะไปร่วมงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ
มีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
โทรหาทีละคนเลยนะคะ10 สิงหาคมนี้ <laughs>
้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอ ฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอ
เขาบอกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
อ๋อเหรอ
เอ๊ะใครในพลังประชารัฐน่าสนใจนะคะ
เดี๋ยวรอดูสั่งสสได้ด้วยเหรอ10 สิงหาวันมะรืนเดี๋ยวติดตามนะส่วนอัปเดตเพิ่มเติมให้นิดหน่อยกรณีที่
ค่ะ
TOPNEWS เนี่ยได้มีการติดตามตรวจสอบ เรื่องที่มีผู้ถือหุ้นรายย่อยของบริษัท อีสวอเตอร์ ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และการประปาภูมิภาคเนี่ยถือหุ้นใหญ่อยู่นะ มันมีกรณีการบริหารงานที่ก่อให้เกิดปัญหาธรรมาภิบาลเนี่ยแล้วถูกร้อง วันนี้ TOPNEWS เนี่ยได้มีการติดตามความคืบหน้าฮะ ว่าการตรวจสอบการบริหารจัดการของ East Water เนี่ยไปถึงไหนแล้วนะกลต.โดยโฆษก นะซึ่งเคยชี้แจงเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาข้อเท็จจริงนะวันนี้ทีมข่าว TOPNEWS เนี่ยได้มีการติดตามเพิ่มเติม สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีการประมูลไม่ได้ประมูลนะมีการดำเนินการคัดเลือกเอกชน ให้ไปดำเนินการซ่อมแซมบำรุง สระสำรองน้ำมูลค่า75 ล้าน
ค่ะ
แล้วมันมีกรณีที่เอกชนที่ถูกคัดเลือกเนี่ยนะ เอา หนังสือค้ำประกันสัญญาปลอมแบงก์การันตีเนี่ยปลอมเอาไปวาง แต่ปรากฏว่า East Water ไม่มีการดำเนินคดีกับบริษัทดังกล่าว
ค่ะ
โดยอ้างว่า บริษัทดังกล่าวเนี่ยเขาอธิบายให้ฟังแล้วว่าแบงก์การันตีปลอมที่เอามาเนี่ยเอามาผ่าน ตัวกลางอีกบริษัทหนึ่งแล้วเขาไปดำเนินคดีกับตัวกลางนั้นแล้วเขาเป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะ ด้วยเหตุนี้จึงไม่ได้ดำเนินคดีกับบริษัทดังกล่าวชื่อย่อบริษัท G แต่ในทาง คดีเนี่ยปกติการเอาแบงก์การันตีปลอมมาวางเนี่ยคือการกระทำความผิด แล้วมันมีคำตัดสินศาลฎีกาพิพากษาเป็นความผิดมากมายหลายกรณี กรณีเช่นนี้เท่ากับว่าเป็นการช่วยให้บริษัทที่ได้ทำสัญญาเนี่ยนอกจากได้ทำสัญญาต่อแล้วนะยังไม่ต้องถูกดำเนินคดีหรือไม่ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่
ค่ะ
เพราะเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วทำไมจึงไม่ดำเนินคดีผิดถูก ก็ไปว่ากันในกระบวนการยุติธรรม นะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีเจตนาก็ไปว่ากัน แต่นี่คือเขาเป็นคนเอาแบงก์การันตีมาวางแล้วถ้าไม่มีแบงก์การันตีเนี่ยไม่สามารถเข้าทำสัญญาได้ตามเงื่อนไข แล้วตอนท้ายก็มาเปลี่ยนเป็นแคชเชียร์เช็คนะกรณีนี้เป็นยังไงบ้างก.ล.ต.เนี่ยตรวจสอบไปถึงไหนวันนี้ทีมข่าวเนี่ยสอบถามไปที่ก.ล.ต.นะเป็นหมายเลขโทรศัพท์หน้าห้องเลขาธิการก.ล.ต.นะแล้วก็ได้มีการตรวจสอบว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง มีโทรศัพท์ติดต่อกลับมานะระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่ก.ล.ต.แต่สอบถามแล้วไม่ใช่หน้าห้องของท่านเลขาธิการก.ล.ต.นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการ ถามไปทาง Line ทีนี้แต่เดี๋ยวให้ฟังเสียงเพิ่มเติมนะฮะว่า ทาง TOPNEWS เนี่ยคุยกับเจ้าที่ก.ล.ต.ว่ายังไง
จะขอถาม ท่านเลขาถึงความคืบหน้าคดี East Water ค่ะ หลังจากที่ล่าสุด
อ๋อ เออทำไมมาติดต่อเบอร์นี้เอ่ยเดี๋ยวนะ
ท่าน ค่ะ
เออไม่ใช่เบอร์นี้อะค่ะ
อ๋อ อันนี้เบอร์หน้าห้องท่านเลขาปะคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หน้าห้องค่ะ
อ๋อ เพราะว่าหนูโทรไปหาทางด้านของท่านโฆษกแล้ว แล้วก็ติดต่อไม่ได้กะ แล้วก็เลยโทรเข้าเบอร์ หน้าห้องท่านเลขาลื่นวดีอะค่ะ
อ๋อไม่ใช่เบอร์นี้ค่ะอันนี้เบอร์ เจ้าหน้าที่อะค่ะ
นี่ฮะก็เป็นการทำหน้าที่สื่อนะคือพยายามจะติดต่อสอบถามความคืบหน้าเพราะว่ามันผ่านล่วงเวลามาพอสมควรแล้วแล้วทีมข่าว TOPNEWS ก็สอบถามเพิ่มเติมในกลุ่ม Line ทีนี้
ค่ะ
กลุ่ม Line ของก.ล.ต.เลยทีนี้เกี่ยวกับความคืบหน้า ของการร้องเรียนให้ตรวจสอบเรื่องนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาฮะ นี่คือสอบถามไปเลยแล้วก็ได้รับคำตอบนะ ได้รับคำตอบว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยตอนนี้จะไปดำเนินการตามความคืบหน้าให้แต่คงไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรมากไปกว่านี้เพราะจะกระทบกับงานที่ก.ล.ต.ต้องรับผิดชอบตรวจสอบคำร้องเรียนดังกล่าว นะ นี่เป็นรายละเอียดความคืบหน้าล่าสุด
ค่ะ
นะแล้วก็ทั้งจนถึงปัจจุบันนี้ทีมข่าว TOPNEWS เนี่ยไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะอีสวอเตอร์ ตรวจสอบฝั่งธนาคารกสิกรไทยด้วย เพราะธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่เนี่ยนะ เป็นเอกสารที่คนที่เอาไปอ้างเอาไปร้องเนี่ยเอาเอกสารแบงก์การันตีไปวางเนี่ยอ้างว่าเป็นแบงก์การันตีที่ออกมาจากกสิกรไทย เพราะฉะนั้นแบบนี้ปกติแล้วกสิกรไทยก็เป็นผู้เสียหายด้วย
ค่ะ
นะทีมข่าวก็สอบถามไปยังแหล่งข่าว ในธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ ได้คำตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของลูกค้าธนาคารไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ ยกเว้นข้อยืนยันว่า จากการตรวจสอบพบหนังสือค้ำประกัน LG หรือ Letter of Guarantee เนี่ยเป็นเอกสารปลอมไม่ได้ออกจากระบบของธนาคารกสิกรไทยแต่อย่างใดอันนี้เขายืนยันได้แต่ไม่สามารถให้ข้อมูลในรายละเอียดของลูกค้า แล้วย้ำกับ TOPNEWS ว่าผู้เกี่ยวข้อง ตอบให้เพียงเท่านี้ได้แค่นี้จริงๆช่วงนี้นะ นี่คือล่าสุดฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น East Water เริ่มแรกเลยคือบอร์ดชุดปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่รู้เพราะมีบอร์ดชื่อย่อสอเสือท้วงเอาไว้แล้วว่าถ้าเป็นแบงก์การันตีปลอมต้องดำเนินคดีด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่มีการดำเนินคดีจนถึงวันนี้ แล้วผู้ถือหุ้น East Water ยังสบายดีอยู่เหรอ การประปาภูมิภาคถือหุ้นใหญ่ การบริหารของบอร์ดแบบนี้ ท่านยังโอเคอยู่เหรอ แล้วการกระทำเหล่านี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องมาตรฐานจรรยาบรรณธุรกิจอะไรต่อไม่อะไร นะเรื่องความโปร่งใสเรื่องการทำตามกฎหมายเนี่ย ถูกต้อง ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ถ้าเป็นบริษัทอื่นได้ไหมแบบนี้ เอาแบงก์การันตีปลอมไปวาง แล้วก็ไม่ถูกดำเนินคดีอาญานะ ได้ทุกรายไหม นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นกับบริษัทยักษ์ใหญ่นะ
ค่ะ
แล้ววันก่อนเราก็รายงานไปแล้วนะฮะว่า East Water เนี่ยชี้แจงมาว่าไง
อืม
เราก็อ่านให้ฟังให้ข้อมูลไปแล้วแต่ทีนี้เราก็มีมุมที่ยังเห็นแย้งอยู่ว่า เฮ้ยมันมีคำตัดสินศาลฎีกาเลยนะ ที่บอกว่ากรณีอย่างเงี้ยเอาแบงก์การันตีปลอมมาวางเนี่ย ถูกดำเนินคดีนะฮะตรงนี้ท่านยังไม่ได้ชี้แจงเพิ่มเติมมาถ้าท่านชี้แจงเพิ่มเติมมาเราก็จะเอามาออกอากาศให้ นะอันนี้ด้วยความเคารพนะ